จริงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าผมรูปกลับเขาก็ต้องไม่ว่าผมด้วย <c oughs> ก็เขตกใจครับตกใจตกใจก็แซวเข้าไปในในคอนเสิร์ตแล้วผมคุณอย่าทำงี้ผมนะ,ะมคุณอย่าลืมว่าตอนนี้ผมโสดนะครับผมรู้สึกว่าเพื่อนเขาทมาเที่ยวด้วยกัน,นะเพื่อนต้องดูแลกันละกันเพื่อนต้องดูแลกันเพราะว่าคนเมาก็คือคนเมาเราไม่รูเปล่าเรไม่รู้ อ๋อครับจริงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าผมรูปกลับเขาก็ต้องไม่ว่าผมด้วยแล้วเนยังไงครับสถานการณ์ตอนนั้นย่างเง้ยเรายเราไม่ได้ตกใจอะไรเลยก็ก็ตกใจครับตกใจตกใจก็แซวเข้าไปในในคอนเสิร์ตแล้วผมคุณอย่าทำเงี้ยผมนะคุณอย่าลืมว่าตอนนี้ผมโสดนะครับ ผมผมผมไม่ใช่คนกอดแล้วนะโอะ็แสวในคอนเสิร์ตก็ตลอดตลอดครับจริงๆเราอยู่ในคอนเสิร์ตเราอยู่ในเราเจอคนที่ดื่มแอลกอฮอลอะไรอย่างนี้มาตลอดแต่ก็ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมทํากลับคุณต้องห้ามว่ากันแสวเลยแส<ต>ว <laughs> เลยจ,จริงๆมันเจอมาตลอดครับในคอนเสิร์ตเจออย่างนี้มาตลอดเป็นเรื่องที่ปกติแต่เพราะไอ้ไอ้ไอจับอย่างนี้ไม่ไม่ได้ปกติแต่เจออะไรที่แบบดึงแขนและก็ั้งหาเรื่องมีเรื่องมันอะไรที่ก็ต้องระมัดระวังจริงๆก็ มันก็อันตรายครับอันตรายหลายหลาอย่างแล้วเพราะว่าหเ็นคนทำค่ะเรารู้สึกว่าเราสนับสนุนเขาต้องตัดเปนนมผมรู้สึกว่าเพื่อนเขาทำมาเที่ยวด้วยกันอ่ะเพื่อนต้องดูแลกันละกันเพื่อนต้องดูแลกันเพราะว่าคนเมาก็คือคนเมามาเที่ยวกันต้องดูแลคนข้างๆกันให้ดีอย่างอย่างสิ่งที่บงครับงีครับ่่าเนาะจริงจก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณเพราะจริงๆก็สมมุติถ้าเปลี่ยนจากมือเป็น เป็นใช่เป็นแบบเป็นอาวุธหรือเป็นอะไรมันอันตรายจริงๆเพราะก็จริงๆก็ต้องขอบคุณที่แฟนๆเป็นห่วงแล้วก็เหมือนเข้ามาปกป้องผมก็รู้สึก Appreciate ครับมากก็นั่นแหละฮะศิลปินเล่นคอนเสิร์ตในที่ในลับอะไรเงี้ยก็ต้องระวังให้มากขึ้นเรา้แก้ปัญหาต่อหน้าได้รั้งอย่แล้วาีที่เจอเรื่องแบบคุณอารมณ์เองได้ด้วยผมก็ผมก็เล่นมุกแบบ bad joke ของผมไป ก็แซวกับแบบแบบตลกร้ายของผมก็หวังว่าเขาจะไม่โกรธผมแต่เมื่อกี้พูดว่าแบบถ้าตับกับจะว่าอะไรนะอันนี้พูดให้เขาไปเดี๋ยวมันจะออกมาดูเราพูดเล่นใช่ไหมคะเมื่อี้อ๋อใช่พูดเรื่องครับใช่ไหมว่าเออขอจับกับจะเป็นงานท้าทายเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณที่ปกป้องเพราะผมผมจะชอบเล่นมุกอะไรเงี้ยแล้วบางแล้วผมจะหน้าตายมากคนจะไม่ไม่เคยรู้ผมเล่นมุกเท่าไหร่พี่ขันก็บอกว่าต้องจำไว้นะมุกตลกหน้าตายเนี่ยเอาให้เล่นกับคนที่หน้าตาตลก มึงจะมึงเล่นมุกพวกนี้ไม่ได้แต่มันชอบนะฮะแล้วสุขภาพเป็นไงบ้างตอนนดีขึ้นครับดีขึ้นตอนนี้ก็ดีขึ้นมากก็หลังจากเดินทางบ่อยออนทัวร์บ่อยแล้วก็ชอบเล่นกีฬาพวกเอ็กซ์ตรีมสเก็ตบอร์ดล่าสุดก็ไปสโนว์บอร์ดก็น่าจะสะสมแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับก็สงกรานเมษาเดี๋ยวเจอกันได้ทั่วประเทศครับกลับมารับงานเต็มที่คุณหมอก็สั่งห้ามครับแต่ผมบอกว่าบ้านผมต้องพอน คุณหมอก็เข้าใจห้ามคือห้ามลดกุ่ยหรือยังไงจริงๆเขาโอ้ห้ามแบบแบบมันมันมันตอนแรกคือเดินเดินไม่ได้เป็นเป็นอาทิตย์เลยครับเดินไม่ได้เลยจริงๆเขาก็ให้ห้ามแต่ว่านั่นแหละครับมก็ต้องผมก็ผมก็ใช้วิธีรู้สึกว่าออกมาเดินให้มันร่างกายชินหาแบบผมก็รู้ว่าเอ๊ฟิสิคลผมเออใช่ครับก็ก็ ร่างกายใครก็ต้องอาจจะต้องแอบหาวิธีเข้าใจร่างกายตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยเราไปรีเสกมาเลยถปาคุณต้องการจะอกคืว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หน้ามีมานัดกายภาพครับนี่ก็ต้องใส่ที่ล็อกไว้ตลอดเวลาตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสุขภาพที่กลับมาเอ่อร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องบอกร้อยไปก่อนว่าอันนี้เราบอกเพราะว่าใช่ร่างกายเราจะได้เชื่อมั่นในตัวเราโอ้แต่โครงการนี้คือไวใช่ไหมไวครับแน่นอนเจอกันทั่วประเทศเลยครับขอบคุณครับ